มื้อนี้ก็มาแปลกพี่น้องดังไฟนึ่งข้าวว่าซั่นหลังจากไปไฮ่ไปนากลับมาก็พาลูกพาเต้าไปตลาดเนาะพี่น้องไปซื้อนมมาไว้ให้หลานซื้อกับข้าวกับน้ำสัวกลับมาก็เกือบหกโมงแล้วพี่น้องโอ้ยสุสิมานึ่งข้าวสิมาเฮ็ดกับข้าวก็หิวข้าวแล้วพี่น้องยายก็เลยว่าให้ลูกเฮ็ดกับข้าวซะเตาแก๊สทางในยายสิมานึ่งข้าวนอกก็ได้ดอกดังไฟถ่านเอาว่าซั่นก็มาลงมือดังไฟนึ่งข้าวพี่น้องโอ้ยแดงแดงจึ่งครึ่งเลยถ่านจะแม่นดีคัก บาดนี้ใส่ข้าวแล้วแล้วยายก็สิมาแกงเห็ดเด้อพี่น้องเห็ดที่อั่นแม่ดองเลาฝากมาให้เลานึ่งมาเรียบร้อยอัดฟรีซมาค่ะพี่น้องแล้วก็เอามาละลายน้ำออกแล้วก็แกงพี่น้องบาดนี้แกงเห็ดบาดนี้โอ้สิแซ่บคักอยู่ดอกเพราะว่ามันเป็นดังแกงใส่หม้อเตาถ่านเนาะพี่น้องมันคือสมัยเก่าเฮาเด้หอมห่วยๆค่ะพี่น้องใส่ข้าวซะก่อนเด้อพี่น้องข้างหม้อแล้วแล้วก็ใส่ข้าวก่อนจ้า มื้อนี้ยายก็เฮ็ดกับข้าวอยู่ข้างนอกบัดนี้ละลูกลูกก็เฮ็ดอยู่ข้างในพี่น้องกับข้าวซื้อมาแต่ตลาดนั่นล่ะสิเป็นนึ่งปลาราดพริกพะซั่นเขาว่ายายก็เลยว่าเฮ็ดโลดยายสินึ่งสิแกงเห็ดนึ่งข้าวทางนอกดอกมันสิได้กินไวๆหิวข้าวเนาะพี่น้องสิมาเฮ็ดเตาแก๊สอันเดียวอยู่ข้างในก็ซัวว่าสิได้กินหิวข้าวคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปนาหมดมื้อเมื่อยคักเมื่อยแหน่จักเฮ็ดหยังแต่เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องวันหยุดก็ลูกเต้าหยุดก็หาเวียกเฮ็ดเนาะค่ะวันธรรมดามันก็ไปบ่ได้คาลูกคาหลานเนาะพี่น้อง นี่ล่ะจ้าวิถีชีวิตยายไพก็ประมาณนี้ล่ะเฮาก็เฮ็ดไปซ้ำเฮ็ดไหวเนาะพี่น้องเนาะจักหน่อยเฮ็ดบ่ไหวก็สิได้นั่งท่าเบิ่งลูกหลานอยู่เรือนอยู่ซานคืออีแม่อยู่เดี๋ยวนี้ล่ะจ้าใส่ข้าวค่ะพี่น้องใส่ข้าว มื้อนี้ยายก็ ว่าเฮ็ดสิแสดงฝีมือเต็มที่ล่ะแกงเห็ดว่าซั่นผู้ใดสิแซ่บกว่ากันแต่ว่ายายก็มักแกงเห็ดพี้แหล้วนึ่งข้าวสองกล่องเต็มหม้อกอกพี่น้องเอ้ย คันลูกมาจั่งซี้ล่ะยายก็นึ่งข้าวเหนียว คันมื้อใดอยู่บ้านกับหลานสองคน สามคนยายก็เฮ็ดหุงข้าวเจ้าพี่น้องบ่ค่อยนึ่งกินดอกข้าวเหนียวนั่นน่ะมันเฮ็ดยากกับข้าวมันก็บ่ค่อยนั่นมันหากินยากเนาะลูกหลานกินยากเนาะพี่น้อง ใส่ข้าวแล้วแล้ว <coughs> ยายก็สิมาถ้าแกะอีกะปูเด้พี่น้องอันลุงเลาเอาปูมาให้อีกแล้วพี่น้องหลายคักพี่น้องเลาใส่แงบพะนะสิมาเฮ็ดน้ำปูไว้ใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินเพราะว่ากินซุมื้อแล้วเนาะค่ะบัดยามอยากก็สิได้เอามาเฮ็ดกินก็มา ข้างหม้อแกงเห็ดเลยค่ะพี่น้องหม้อร้อนแล้วเราก็สิเอาตะไคร้ลงเนาะค่ะ เห็ดก็ นึ่งมาแล้วก็บ่ได้เฮ็ดโดนดอกพี่น้องเพราะว่ามันนั่นสุกแล้วเนาะค่ะเราก็สิมาเอาบักบวบใส่เลยค่ะพี่น้องบักบวบก็เก็บมาแต่นานั่นล่ะต้นเก่านั่นล่ะพี่น้องกินหมดปี <laughs> ไปมื้อใดก็เก็บซุมื้อมื้อละสองหน่วยสามหน่วยค่ะบักบวบอ่อนหวานคักบัดนี้เอามาแกงใส่เห็ดนี่ล่ะปกติเพิ่นก็บ่ใส่ดอกยายว่าโอ๊ยสิอยากกินผักเนาะ ก็เอาใส่บักบวบนำนี่ล่ะลูกเต้าบ่กินก็ช่างเห็ดก็สิมีเห็ดรวมพี่น้องเห็ดละโงกเห็ดดินเห็ดแดงตามปกติเห็ดป่าสมัย ยามมันเกิดนี่ล่ะช่วงนี้ก็เกิดอยู่ค่ะบ้านยายเพิ่นไปเก็บอยู่ยายบ่ไปดอกยายบ่รู้ว่าหม้องมันเกิดอยู่ไส กะหม้อก็ฮ้อนแล้วพี่น้องฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วบัดนี้บ่บ่ต้องแกงโดนดอกเห็ดมันก็สุกแล้วบักบวบอ่อนมันก็บ่สุกยากเนาะค่ะพี่น้องคนใส่กันแล้วก็เฮาก็สิเอา ผักอีตู่ผักติ้วก็มีเด้พี่น้องผักติ้วยายก็เอามาจากนามาปลูกก้นเอาหากมันอยู่คูสร้างมาปลูกไว้เรือนสองต้นพี่น้องพอได้เก็บกินยอดเวลาแกงเห็ดต้มปลาอิหยังก็สิได้เก็บอยู่ใกล้ๆเนาะค่ะ ก็บ่ให้มันเป็นต้นใหญ่ดอกให้เป็นต้นน้อยๆเป็นพุ่มค่ะพี่น้องซิมเบิ่งแล้วก็แซ่บคักพี่น้องแซ่บคักแซ่บคักถ้วนเท่านั้น
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
บาดนี้ก็เอาผักอีตู่เอา อันผักติ้วใส่เลยค่ะพี่น้องคนเข้ากันแล้วก็ซิมแล้วก็แซ่บค่ะพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกัน มื้อนี้รู้สึกว่ากับข้าวสิหลายอย่างวุ่นวายพี่น้องคันลูกเต้าอยู่ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้าได้เฮ็ดกับข้าวอาทิตย์ละเที่ยอยากหยังก็หามาเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
จังสี่เลย
ลูกหลานก็กินแนวหนึ่งยายก็กินแนวหนึ่งยกโป้ให้เลยว่าซั่นยายซิมแล้วอยู่ <laughs> บอกลูก ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ยายก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่ชมคลิปโอ้ยปรุงหม้อกันซะมาฮ้อนมือแท้บาดนี้
ไปห่อนมือ โอ้ย ใครอ่ะ ของใคร